สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับช่องของกรีนกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้กรีนจะมาทำ UNBOXING EP ที่ 3พอทุกคน EP 3 แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้กรีนจะมา UNBOXING ของจาก Phonologue ค่ะทุกคนกรีนสั่งไป ถ้ากรีนจำไม่ผิดอ่ะ น่าจะเป็นวันอาทิตย์ หรือไม่ก็วันเสาร์แล้ววันนี้วันคือวันพุธ กินได้ของแหละ คือแบบกินก็งงนะ คือมันมีครั้งนึงที่กิน pre-order ก็คือครั้งที่แล้วที่ unboxing ไป EP แรกเลยนะทุกคน ที่แบบว่าทำไมมันได้ของแบบช้ามาก ซึ่งสั่งออเดอร์แรกอะนี่ก็งงเขาเหมือนกันว่าเขาจัดของส่งยังไงอะเออ ก็เลยแบบ คุณพี่มันแปลกๆนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ กินก็โอเค กินก็รู้สึกดี แต่ว่ามันได้เร็วมากจนกินตกใจ เพราะว่าครั้งที่เรากินรอแบบนานอะแต่ช่วงนั้นมันเป็นของ pre-order กินก็เข้าใจได้ แต่นี่คือมันของพร้อมส่ง กินก็เลยโอเค ก็ได้เร็วก็รู้สึกดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป unboxing กันเลยดีกว่า
นะคะทุกคน โอ๊ย อันเนี้ยเป็นอันที่กรีนซื้อ เป็นเพลง Yesterday Today Tomorrow นะคะ ที่กรีนซื้อไปตอนแรกอะพูดกันแบบตามตรงทุกคนกรีนไม่ได้จะซื้อหรอก แต่เห็นในทวิตอะทุกคน คือแบบ เห็น โอเคเมื่อกี้เข้ามาตัดนะคะทุกคนขอโทษค่ะ ก็จริงๆก็ไม่คิดหรอกนะว่าแบบกรีนจะแบบมาสั่งเซตนี้แต่กรีนเห็นว่าการ์ดมันสวยมากดูของได้กรีนเห็นว่าการ์ดมันสวยมากอะทุกคนอุ้ยรอบนี้ออกมาดีเหรองงว่ะ เฮ้ยอะไรคืออันนี้คืออะไรอะ น่าจะเป็นการกระแทกนะทุกคน แต่แบบ แก ไม่แต่บั้มตัวเล็กมากเลยอะ นี่ค่ะทุกคนเป็นบั้มที่กรีนสั่งมา ในราคา550 บาท 550ค่ะทุกคน แต่แบบว่า กินอะหาคนหานะคะ เพราะว่าบางอันกินก็ไม่ได้เก็บเนาะกินก็เลยหาคนหานะครับ อุ้ย จริงๆแล้วอะก็พูดกันตามตรงว่าตอนแรกก็ไม่คิดจะสั่ง แต่เห็นว่ามันได้การ์ดเยอะมาก เป็นบั้มที่ได้การ์ดเยอะมากกว่าปกติทุกคน get ปะคือได้เยอะกว่าปกติอีกเลยคือแบบได้เยอะเกินอะปกติคือเขาไม่ได้ให้แบบการ์ดเยอะกันแต่นี่คือแบบแกการ์ดคือคุ้มเด้อ การ์ดแบบเล่นคุ้มอะ แต่จริงๆอะกินก็ชอบเพลงนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าฟังง่ายดีค่ะ เป็นเพลงที่แบบดูเข้าถึงแบบฟังง่ายๆเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เออน่าฟังอะไรเงี้ยจนต้องซื้อ เห็นเขารีวิวแล้วแบบเออมันสวย
กล่องดีมาก แค่เห็นกล่องก็คือแบบดีแล้วทุกคน เนี่ย อ๋อสวยไหมทุกคน สีแดงมาเลยอะ สวยปะ นะคะ yesterday today tomorrow เป็น แพ็กเกจการ์ด ตอนแรกกินก็คิดว่าเขาจะทำออกมาเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะจบแค่นั้น แล้วแบบมาต่อที่บั้มสองเปล่าจ้ะ โฟเขาเอาอีกจ้ะ ก็เลยโอเค ทำออกมาได้เราก็ซื้อได้ แต่ว่ากินยังพูดกันตามตัวว่ากินยังไม่ได้ซื้อแท่งไฟเลยทุกคน เอาเงินมาซื้อบั้มแล้วงงวะงงเนาะ ทุกคนคะ <sighs> สวยมาก ทุกคนดูดิ โอ้ my god สวยมาก สวยปะ อ๋อทุกคนดูชัดๆนะคะ ดูชัดๆนะคะ โอเค โอ้ my god แป๊บนึงเล็บกินมันยาวกินกลัวเล็บกินไปโดนจัง โอ้ my god ดูของข้างในค่ะทุกคน อันนี้คือของข้างในนะคะ อุ้ยเดี๋ยวหล่น เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูการ์ดเรามาดูของที่มันมีก่อนอันนี้เป็น notepad นะคะแบบนี้ นี่เป็น notepad อันนี้ก็เป็นข้างใน ทุกคนถ้ามีเสียงสุนัขก็ขอโทษนะคะ สุนัขหมากินเองแหละ อันนี้เป็น notepad นะ โฟกัสไหม อ่ะอันนี้เป็น notepad ซึ่งเอาจริงๆเรากินเห็นกินไม่รู้สึกว้าวขนาดนั้นนะเพราะว่าสิ่งที่กินว้าวคือการ์ดในบั้มค่ะทุกคน อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ ขนาด A6 หรือเปล่าถ้ากินจำไม่ผิด ก็ยังก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอีกจริงๆทุกคน พูดกันแบบตรงๆก็คือไม่ได้ว้าวอ่ะ ก็พูดจริงๆก็คือไม่ได้ว้าวจริงๆ เดี๋ยวก่อนค่อยดูการ์ดนะอันนี้เป็น ที่ใส่เพลงนะคะ ใส่แผ่นซีดี แต่แผ่นซีดี Phonologue ก็คือไม่เคยทำให้ผิดหวังนะดีทุกอันเลยอ่ะ กินไม่กล้าดึงออกมาทุกคน โอ้ my god ดึงออกยากมากอะ เชื่อกินป่ะว่าไม่เคยฟังเลย ใครเขาแบบซื้อบั้มมาเพื่อฟังเพลงไม่มีจ้ะพูดตรงๆโอ้ my god ดึงยากมาก นี่ทุกคนอันนี้เป็นโอ้ผิดถูกกับ สวยเด้อ สวยนะคะทุกคนแบบสวยอะ สีแดงดูเลิศดี มีอะไรข้างในอะ อันนี้น่าจะเหมือนให้เครดิต คนทำนะคะ แล้วก็รู้ๆกันอยู่ว่าพี่เจมส์กับพี่โปเช่เป็นคนแต่ง เนาะ โอ้ยเดี๋ยวแผ่นซีดีเป็นร้อย ใจเย็นๆโอเค ต่อมาเป็น การ์ด trainee ก่อนละกันเก็บการ์ด Trinity ไว้ที่หลังนะคะ โอเคนี้เป็นการ์ด trainee ค่ะ อันนี้เป็น calendar นะคะ เป็นการ์ดปฏิทิน ของ TRINITY นะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นปฏิทินข้างหลังเล็กมากมองไม่เห็นสายตาสั้นปะเนี่ย เนี่ยทุกคนก็เป็นปฏิทิน เอามันก็เป็นรูปภาพที่เป็นภาพหน้าปก MV Yesterday Today Tomorrow นะคะทุกคน ต่อมาค่ะทุกคน มาบอดี้สุด มาบอดี้สุดเลย ทุกคนคะ ทุกคน ปอเช่ค่ะทุกคนปอเช่ โฟกัสสิ เยน้อง อ๋อทุกคนปอเช่ค่ะทุกคน ทุกคนเห็นนั่นไหมคะ คนหล่อของเราค่ะทุกคน คนหล่อของเราค่ะ เพราะปอเช่และแจ็คกี้ทำให้ฉันต้องซื้อบั้มนี้นะจ๊ะบอกเลยพูดตรงๆ อ่ะนี่เป็นขนาดของปอเช่นะคะ ก็คือก็รู้กันอยู่แล้วว่าแบบปอเช่ชอบวาดรูปอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เสียงดังมากทุกคนกี้ขอโทษนะคะ แต่คือไม่ไหวแล้วว่าคือแบบเสียงดังจังเลยอะ โอ๊ย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนทุกคน เปล่านะเปล่าแบบไม่ได้มีอะไรเลย แต่คือแบบการ์ดต่อกันงงมาก อะไรอะไรงงมาก inner คือล้นเหลือ เนี่ยแล้วการ์ดแจ็คกี้คือดีมากทุกคน ทุกคน get ปะคือแบบ อ่ะดูการ์ดแจ็คกี้ คือแบบ แกเอ้ยคือแบบอ่ะใกล้ๆไปเลย ไม่โฟกัส เออโฟกัสแล้ว คือการ์ดแจ็คกี้คือเลิศมากทุกคน get ปะคือแบบโอ้ยสวยมาก สวยมากทุกคนทุกคนเห็นแบบคือแบบการ์ดแจ็คกี้คือสวยมาก นะคะและนี่ก็เป็นด้านหลังของแจ็คกี้นะคะ โอ้ สีแดงสดอ๋อเลิศจังเลย อ่ะ ต่อไปของเติร์ดค่ะทุกคน คนเนี้ยไม่ต้องพูดเยอะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าหล่ออยู่แล้วนะคะ เฮ้ยดูดิ นี่คือรูปที่วาด และต่อมาพี่เจมส์ทุกคน หัวแบบแซ่บที่สุดในแบบสามโลกนะคะ คนนี้ ยืนหนึ่งค่ะทุกคนคนนี้ นี่ก็เป็นเขียนมาข้างหลังว่า ความสุขสำคัญที่สุดขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ทุกคนคะ ข้างหลัง ต่อมาเป็นโปสการ์ดซึ่งมีทั้งหมด5ใบ เยอะมาก เยอะอีกแล้ว ต่อมาเอาคนแรกเลยนะคะ เป็นของ การ์ดรวมของเติร์ดนะคะ เป็นเซตของเติร์ดที่แบบมันจะมีฉากที่เดินมาก็เป็นเซตนั้นแหละทุกคน เสียงดังไม่ไหวแล้วเนี่ย ต่อมาเป็นการ์ดรวม TRINITY นะคะ นี่ สวยปะกับปอร์เช่ข้างหน้าเลยนะทุกคน รถปอร์เช่เนี่ย Phonologue ต่อมาอันนี้เลิศ ตบมือทุกคนตบมือเลิศเลิศเลิศนะคะปอเช่ของเราค่ะทุกคนอ่ะดู ชัดๆมันอาจจะแบบไม่ค่อยโฟกัสปะ ทุกคน คือแบบการ์ดสวยมากการ์ดเชี่ยคือสวยสวยโปสการ์ดใช้คำไม่ถูกจ้ะ ต่อมาเป็นของพี่เจมส์นะคะ นี่ของพี่เจมส์ต่อมา แจ็คกี้ของเรา นี่ทุกคน เฮ้ยแก ว่าไปเลิศนะ ดีแทสโอ้แทส แจ็คกี้น้องวี่ ทุกคน คิดไม่ไหวนะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ตามนั้นทุกคนก็ unboxing ก็ในราคารุนแรงซะเหลือเกินก็ไม่รุนแรงเอาจริงๆก็ไม่รุนแรงหรอกแต่ถ้าแบบมันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มี photobook มามันก็น่าจะแบบก็คุ้มค่าแต่นี่คือแบบทั้งเซตคือการ์ดอะทุกคน get feel ปะคือทั้งเซตคือการ์ดหมดเลยเว้ยแกแล้วคือแบบ ฉันก็แบบนะแต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ฉันรู้สึกว่าก็การ์ดเป็นบัมที่การ์ดเยอะมาก นี่มันเป็นแพ็กเกจนะไม่ใช่การ์ดอะอุ้ยใส่คืนไม่ได้แล้วเหรอ อ่ะยากแล้วทีนี้ โอเคปล่อยมันเดี๋ยวกินของเก็บหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับบั้มนี้นะคะ กินชอบนะ เพราะว่าการ์ดหนึ่งเลยการ์ดสวย สอง อะไรอะ การ์ดสวยแล้วอะไรอะกล่องสวยมากการ์ดสวยกล่องสวยนะคะแผ่นซีดีก็ดีก็ปกติของ Phonologue อยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยกินก็ว้าวนะตอนแรกก็ไม่กล้าจะไม่ได้ตัดสินใจจะซื้อเพราะว่าแบบเห็นการ์ดเทนี้เยอะมากทุกคนกินตกใจอะเห็นแล้วแบบเยอะมากแต่กินก็แบบตอนนั้นก็คือด้วยความที่เราก็ เก็บตังค์แล้วทีนี้เหมือนว่าแบบมันก็เป็นช่วงที่มันชนกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยกินก็เลยยังไม่อยากซื้อนะคะสรุป ซื้อ แล้วพูดทำไมว่าไม่อยากซื้ออ่ะก็คือแบบเห็นของแจ็คกี้ก็เลยโอ้ไม่ได้แล้วเห็นการ์ดแจ็คกี้สวยมากๆเลยก็เลยต้องซื้อก็ซื้อไปก็ตามนั้นค่ะทุกคน อันนี้มันยัง pre ได้เรื่อยๆนะคะทุกคนก็สามารถ ไป pre กันได้นะครับ สามารถไป pre กันได้นะคะทุกคน สามารถไป pre กันได้ก็ยัง pre ได้เรื่อยๆคือมันมีของหลายอย่างมากมีลูกอมมีกระบอกใส่ ถุงใส่แท่งไฟมีแท่งไฟ มี Slender มี อะไรอีกอะเยอะมากยังตอนนี้ไฟพิธีนายก็ยังมีขายอยู่นะทุกคนก็คือไปสั่งซื้อได้ที่เผลอๆคือแบบใครสั่งที่หลังก็คือได้เร็วมากนะจ๊ะแบบไม่แบบโอ้ได้เร็วอะกินพูดเลยก็ด้วยความที่ ก็ไปซื้อได้แต่กินเห็นมีคนรีวิวปฏิทินแนะกินสำหรับกินว่า กินยังไม่ต้องเป็นต้องใช้ขนาดนั้นอะแล้วคือปฏิทินกินคือเต็มบ้านกินก็เลยยังไม่ซื้อแต่ว่ารู้นะคะว่ามันของ TRINITY แต่ว่าก็ งบหมดค่ะทุกคนก็คือซื้อเพิ่งพีบัมเกาหลีไป เองนะคะทุกคนเพิ่งพีบัมเกาหลีไปก็เลย โอเควันนี้ก็ได้กลับมาด้อมตัวเองนะคะได้มาแกะ yesterday today tomorrow สำหรับคลิปนี้นะคะยาวไหมเนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของกีนด้วยนะคะแล้วเราก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกีนกันเลยนะคะ บ๊ายบายฝาก IG กินด้วยค่ะ บ๊ายบาย